ค่ะ ต่อไปนะคะ ตะไบเบอร์นี้นะคะ ซึ่งมันจะมีสองด้านนะคะ ด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นเบอร์สองร้อยยี่สิบ อีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นสองร้อยแปดสิบนะคะ ซึ่งเขาก็จะเขียนไว้แค่ตรงนี้นะคะ ยี่ห้อที่ครูสอนแบรนด์เนี้ยเขาก็จะเขียนไว้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นเบอร์สองร้อยยี่สิบ ตรงนี้เป็นสองร้อยแปดสิบนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าตะไบสองด้านเนี้ย คุณสังเกตไหมคะว่าสีมันจะแตกต่างกัน ตรงนี้จะเป็นสีเทา ตรงนี้จะเป็นเขียวอ่อนนะคะ แต่ถ้าแบรนด์หรือยี่ห้ออื่นเนี่ยอาจจะมีสีที่แตกต่างกันก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเงาเงาเหมือนกับชามัวนะคะ ที่เราใช้ขัดเงาอ่ะ บางยี่ห้อก็มีแบบนั้นนะคะ อันนี้ช่างเนี่ยเวลาไปเลือกซื้ออ่ะก็เลือกซื้อที่คุณจะมาใช้ว่างานของคุณจะมาใช้ทำอะไรนะคะ ซึ่งยี่ห้อแบรนด์ของครูอันนี้ด้านนี้นะคะ กลับไปที่การต่ออะคริลิกเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ที่ครูแนะนำบอกขั้นตอนแรกใช้ตะไบเบอร์ร้อยใช่ไหมคะ ตะไบเล็บอะคริลิก พองานของเราแต่งทรงอะไรเรียบร้อยแล้วใช้เบอร์ร้อยห้าสิบ ตะไบอีกทีนึงเพื่อเก็บความละเอียดนะคะ จากนั้นมาใช้เบอร์นี้เลยค่ะ เบอร์สองร้อย สองร้อยแปดสิบนะคะ บัฟอีกทีโดยใช้ทางด้านสีเขียวตรงนี้ตะไบก่อน บัฟหน้าเล็บ ตัวนี้มันจะเป็นการช่วยเก็บงานต่อเล็บของเราได้ดีมากเลยนะคะ จากนั้นเราก็มาใช้ตะไบด้านนี้ ตะไบซ้ำอีกรอบหนึ่ง รับรองงานออกมาเป๊ะค่ะ คุณลองคุณลองเล่นดูนะคะ ถ้าคุณมีตะไบเหมือนที่ครูบอกเนี่ยค่ะ ลองทำดูจะช่วยคุณได้มากเลย และงานของคุณจะออกมาเป๊ะแล้วก็เนียบมากค่ะ